สวัสดีครับ
ที่ถอยมาเลย
ฟิวมันได้วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาค้อนะครับ
โอเคครับต้องย่านรับประกันให้ มาครับมา
นี่ครับ เรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ สุดยอดไปโน้ต
ขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ มาครับมาใครที่จะออกมาได้เลย มาเลยครับขอเลยครับ อย่าลืมนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้าไปในคาเฟ่นะครับขอความกรุณาสวมแมสกดเจลล้างมือนะครับมีที่วัดอุณหภูมิวัดเข้ามาด้วยนะครับว่าเราเป็นไข้หรือไม่นะครับโอไมครอน กำลังจะมาแต่อย่ามาให้ถึงเราเลยนะครับ 3,800
นี่นะครับบรรยากาศบ่ายสองนะครับโอ้โห ฟิวครับดูครับ เขาค้อนะครับ ที่สวนดอกไม้ บรรยากาศสุดตีนเลยครับ อุณหภูมิก็ตอนนี้25องศานะครับบ่ายสอง
กำลังร้อนดี
ร้อนกำลังดีลมเย็นๆโอ้โห
กำลังเดือด
สุดครับสุด นี่นะครับ
ลงช้าๆ มา ลงช้าๆค่อยๆลง เดินไปเลยเดินไปเลย ไม่ต้องเดินชิดๆกันเดี๋ยว
จ้างมาแพงด้วยนะ
ดอกหญ้าอย่างเงี้ย มีเยอะเพียบ
พี่เอ็มขอเอาคูปองให้พี่หน่อยได้ไหม ซื้อน้ำหน่อยแลกน้ำเปล่านะไป
ครับ
ขึ้นบนนะ โอ้ เป็นอยู่ตรงนั้นกัน
นะ สุดเลยตรงนี้เห็นกังหันเลยว่ะ
ไปนะครับ ไปทางโน้นนะครับขวามือสุดเลย ไป